สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะประเด็นค่ะ รายการที่จะนำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างเจาะลึกและเข้าถึงพร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญที่จะตอบทุกข้อสงสัยค่ะ วันนี้นะคะเราหยิบยกอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่น่าสนใจนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ หลากหลายหน่วยงานนะคะก็ได้มีการตระเตรียมงานกันเพื่อเป็นการเทิดไท้องค์ราชัน พ่อของแผ่นดินค่ะ หนึ่งในหน่วยงานนั้นนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงเวลาของเจาะประเด็นก็คือชุมชนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเก่าแก่ที่สุด มีความเป็นมาเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมนะคะ หลากหลายเชื้อชาติอยู่ในชุมชนแห่งนี้นั่นคือชุมชนบางลำพูนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการจัดเตรียมงานของชุมชนบางลำพู ทราบมาว่าที่นี่มีการตระเตรียมงานอย่างดีเยี่ยมรวมไปถึงนะคะแตกต่างจากที่อื่นๆ เป็นการร้อยเรียงดวงใจของคนในชุมชน รวมไปถึงหลากหลายหน่วยงานค่ะ ก็ให้การสนับสนุนกับการจัดงานในครั้งนี้ด้วย เราจะมาพูดถึงนะคะงานที่มีชื่อว่าพ่อของชาติ พ่อของฉันชาติของเราค่ะ โดยได้รับเกียรติจากท่านประธานประชาคมบางลำพู คุณอรศรีศิลปี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งทางคุณอรศรีศิลปีเนี่ยนอกจากจะเป็นประธานประชาคมบางลำพูแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยังได้รับรางวัลคนดีศรีพระนคร
ใช่ค่ะ
คนแรกของเขตพระนครด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า
ค่ะ
และก็มีเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการบอกเล่าต่อๆให้กับลูกหลาน แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนของชาวบางลำพูนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ บางลำพูค่ะค่ะค่ะ
อยากให้คุณอรศรีช่วยเล่านิดนึงสำหรับการจัดงานพ่อของชาติพ่อของฉันชาติของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะเนื่องจาก ในวันที่5ธันวาคมเนี่ยนะคะก็เป็นวัน ที่เราตั้งขึ้นมาเป็นคำว่าพ่อของชาติพ่อของฉันชาติของเราเนี่ยค่ะเพราะว่าเป็นวันเฉลิมของพระเจ้าอยู่หัวและเป็นวันพ่อนะคะและปัจจุบันนี้วันที่5ธันวาคมเนี่ย
ค่ะ
ได้เปลี่ยนมาเป็นวันชาติของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใน3วันเดียวกันเนี่ยค่ะจะอยู่ในวันที่5ธันวาคมค่ะเราก็เลยตั้งชื่อว่าพ่อของชาติพ่อของฉันและชาติของเราในวันนั้นค่ะ
ค่ะ โห ขนลุกเลย
อันนี้ค่ะ
แค่ชื่อก็มีความหมายแล้ว
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความสำคัญของวันที่ 5 ธันวาคม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น
อย่างเดียวค่ะ
ยังเป็นวันแห่งชาติด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันชาติของประเทศไทย
ชาติของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
จัดตั้งสร้างขึ้นโครงการในการจัดงานนี้เพื่ออะไรคะ
อันนี้ก็เพื่อ เทิดพระเกียรตินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เป็นการเฉลิม ฉลองแล้วก็ ถวายพระพรให้ท่านด้วยโดยชาวบางลำพูเนี่ยจะออกมาพร้อมเพรียงกัน
อืม
เต็มบางลำพูค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เรากำหนดกันนะคะค่ะ
อือฮึก็คือจะเป็นการร้อยเรียงดวงใจของชาวบางลำพูออกมาเต็มพื้นที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
ใช่ค่ะ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ความรักชาติศาสน์กษัตริย์ของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ และที่พิเศษในวันนี้นะคะทุกบ้านที่ออกมา
ค่ะ
ในวันที่5ตอนเย็นนะคะทุกบ้านจะมีรูปพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ออกมาด้วยทุกบ้านเพื่อให้เห็นว่าทุกบ้านของเราในบางลำพูเนี่ยค่ะมีรูปพระเจ้าอยู่หัว
อืม อือฮึ
ค่ะ
ก็โอ้โฮนึกถึงเนื้อเพลงเพลงหนึ่งเลยเป็นรูปที่มีทุกๆบ้านนะคะนั่นคือรูปของพระองค์ท่านนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือชุมชนชาวบางลำพูเนี่ยในวันที่5จะต้องมีรูปนี้ที่อยู่ในบ้านเราออกมา
ใช่ค่ะ ออกมาค่ะ
อืม
ทั่วในพื้นที่ที่เรากำหนดว่าเราจะออกมายืนกัน
ค่ะ
ในถนนมาตั้งแต่ถนนพระอาทิตย์นะคะเริ่มต้นมาจากหน้าสวนแล้วก็ ASTV เริ่มต้นแล้วก็มาหน้าสวนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่อยมาจนถึงสี่แยกบางลำพูค่ะ
อืม
เลี้ยวขวาก็จะเป็น ถนนจักรพงษ์นะคะ
ค่ะ
มาถึง สุดแล้วก็มาเลี้ยวเข้าถนนข้าวสารค่ะแล้วก็จากถนนข้าวสารสุดก็มาสี่แยกคอกวัวมาเลี้ยวซ้าย
อือฮึ
แล้ววกกลับมาค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถ้าดูตามแผนที่นะคะค่ะจะเห็นเลย
อาเดี๋ยวหนูโชว์ให้ค่ะ
ค่ะ ถ้ามองจากข้างบนนะคะซึ่งในวันนั้นเวลาเราจุดเทียนแล้วจะมีเฮลิคอปเตอร์มาถ่ายจะเป็นแผนที่ประเทศไทยค่ะเป็นขวานทองของเรานะคะค่ะ
เห็นไหมเอ่ย อืม
ในแสงเทียนวันนั้นค่ะ
ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างแผนที่นั่นเอง
นะคะ ค่ะ และถ้าเผื่อกลับไปก็จะเห็นเป็นเลข 9นะคะประมาณนั้นค่ะ
อื ม อ๋อคือมีนัยยะสำคัญด้วยในการที่จะมาจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะก็คือมีที่มานั่นเองค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดถึงสถานที่จัดงานค่ะอย่างจะเริ่มเลยจุดเริ่มต้นน่ะค่ะจะอยู่ที่ไหนคะชุมชน
ค่ะ ค่ะ จุ ดเริ่มต้นจะอยู่ตรงพิพิธบางลำพูค่ะ
ค่ะ
คืออาคารโรงพิมพ์คุรุสภาเก่านะคะ
อืม
ที่เหตุที่มาจัดตรงนี้ ด้วยโครงการทั้งหมดเนี่ยเราได้เสนอให้ทางกองทัพบกสำนักงานเลขานุการกองทัพบกซึ่งเห็นด้วยนะคะในการที่เราจะแสดงความจงรักภักดีเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
และเราก็จะขอจัดที่พิพิธบางลำพูค่ะ
ค่ะ
เหตุที่เราจัดตรงนี้เพราะว่าที่พิพิธบางลำพูเนี่ยค่ะตึกหน้าชั้นล่างนะคะจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนาถอยู่แล้วนะคะเพราะว่าตึกนี้มีประวัติว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
อืม ค่ะ
2475 ค่ะ ซึ่งเป็นวันประสูติของสมเด็จพระราชินีค่ะ
ก็เลยจะใช้จุดเริ่มต้นก็คือที่พิพิธบางลำพู
ค่ะ ใช่ค่ะ และชั้นล่างก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ของพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีด้วยค่ะ
อ๋อก็เลยใช้สถานที่แห่งนั้นเป็นจุดเริ่ม
ใช่ ค่ะ จุดเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การจัดงานของทางชุมชนบางลำพูเองนะคะในการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจัดมาต่อเนื่องเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะหรือว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยคะ
น่าจะพูดได้ว่าถ้าจัดแล้วเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะที่มีพระรูปแล้วก็จุดเทียนชัยกันรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
น่าจะประมาณตั้งแต่เรามีสวนประมาณ16ปีมาแล้ว
โอ้นานมากแล้วค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะคะเราก็จะมายืนกันริมถนนประจำค่ะก่อนอยู่แล้วค่ะแล้วเวลาถึงเวลาเนี่ยคนก็จะออกมากันเยอะและเมื่อถึงเวลานั้นรถเมล์ที่มาเนี่ยก็จะหยุดแล้วคนบนรถเมล์ก็จะลงมาร่วม
อืม อืม
ร้องเพลงกับเราด้วยเป็น
ที่ผ่านมาเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่เดิมมาก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ
โอ้เหมือนเป็นจุดพักรถเลย
ค่ะ ใช่ค่ะมาไม่หยุดเราก็ไปโบกหยุด
<laughs>
<laughs> แล้วเขาก็ลงมาจากรถกันค่ะร้องเพลงเสร็จแล้วก็ขึ้นรถต่อไป
อ๋อถ้ามันในช่วงเวลาที่ได้เป็นกำหนดการพอดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ 19:19 อย่างนี้ค่ะ
ทุกปีอย่างต่อเนื่อง
ทุกปีค่ะค่ะค่ะแต่ปีหลังๆเราไม่ได้กั้นเพราะเราไปจัดในสวน
ปี ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็จัดอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าครั้งนี้น่าจะยิ่งใหญ่
ต่อเนื่องค่ะ ครั้งนี้เราจะออกมาริมถนนหมดค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงนะคะคำว่าพ่อค่ะในความหมายของคุณอรศรีเองเนี่ยในฐานะที่เป็นประธานประชาคมบางลำพูแล้วก็เป็นคนดีศรีพระนคร
อืม อืม
ในความหมายของคุณอรศรีเนี่ยคำว่าพ่อหมายถึงอะไรบ้างนอกจากพ่อของเราแล้วยังหมายถึงอะไรได้อีกคะ
ใช่ค่ะ พ่อของเรานะคะก็นอกจากเป็นพ่อของชาติพ่อของฉันแล้วเป็นชาติของเราเนี่ยทุกอย่างเนี่ยค่ะเรามีพ่อของเราซึ่งเหมือนกับว่าอะไรอะไรทุกอย่างนะที่จะได้เนี่ยสมมุติเราเด็กๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าอะไรอะไรเราก็ได้จากพ่อของเรา
ค่ะ
แล้วถามว่าอย่างดิฉันเนี่ยป่านนี้เนี่ยดิฉันจะได้อะไรจากที่ไหน
อืม
ในทั้งหมดที่ดิฉันอยู่เนี่ยก็มีพ่อองค์เนี้ยค่ะที่ดิฉันเทิดทูนแล้วก็
อื ม
ไม่รู้จะบอกว่ายังไงพูดมากก็ตื้นตัน
ค่ะเข้าใจค่ะเข้าใจแค่คุณอรศรีพูดหนูยังตื้นตันไปด้วยเพราะว่าในวัยที่ล่วงเลยมานะคะคือถ้าพูดถึงพ่อบังเกิดเกล้าของเราเนี่ยในขณะนี้เนี่ย
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ท่านก็ไม่อยู่แล้วดังนั้นพ่อที่จะให้อะไรกับคุณอรศรีได้ก็ไม่มีใครนอกจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ จ้ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ให้กับประชาชนคนไทยทุกคนที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย
ใช่ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ท่านให้โดยที่ไม่ได้แบ่งว่าใครจะเหมือนอย่างถ้าพอเราพูดกันปัจจุบันเนี่ยจะสีอะไรจะชั้นไหนระดับไหน ก็ได้รับเหมือนกันหมดนะคะได้รับเท่ากันหมดเลยท่านไม่เคยบอกว่าตรงไหนให้ไม่ให้ให้เหมือนกันหมดเลยถ้าอยู่ในประเทศไทย
อือฮึ อือฮึ
ค่ะดิฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะค่ะ
ค่ะในฐานะ
ดิฉันอยู่มา82ปีปีนี้ค่ะก็ มีเท่านี้ค่ะที่จะตั้งใจว่าทุกปีจะไม่เคยขาดค่ะ
อืม
แล้วเราจะมีการทำบุญด้วยนะคะในวันที่5ด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงคะกับวันที่ 5 ธันวาคมที่เวียนมาบรรจบอีกหนึ่งครั้งในปี 2557 หลายหน่วยงานค่ะก็พร้อมเพรียงใจกันจัดงานเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของ
ค่ะ
บางลำพูเอง
ค่ะ
คุณอรศรีรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานยิ่งใหญ่เนียนนี้
ในวันที่5ของปีนี้นะคะดิฉันยิ่งมีความรู้สึกว่า ตื้นตันแล้วก็มีความรู้สึกอะไรอะภาคภูมิ มันหลายๆอย่างเลยแทบจะทุกอย่างก็ว่าได้นะคะเพราะว่าในเมื่อเราเนี่ยทำแล้วมีคนเห็นว่า
ค่ะ
เราน่าจะทำต่อไปแล้วก็เห็นว่าเป็นความดีอย่างหนึ่งนะคะที่เราเสนอขึ้นมาแล้วแล้วทางกองทัพบกเนี่ยได้เห็นกับเราด้วยว่าเหมาะสมก็เลยจะมาสนับสนุนร่วมกับเราด้วยโดยจัดงานที่พิพิธภัณฑ์ลำพูเนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่6
ค่ะ อืม
แต่ในวันที่4กับวันที่6เนี่ยค่ะก็จะมีนิทรรศการ
อืม
ของพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
แต่ในวันที่5เนี่ยเราจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระด้วยนะคะค่ะในตอนเพลธรรมดาเนี่ยทุกเดือนเราทำอยู่แล้วที่สวนแต่เป็นเช้าแต่ในวันที่5ปีนี้ค่ะเราขอเปลี่ยนเป็นเพลค่ะก็ได้ขอแจ้งให้ทราบด้วยว่าใครสนใจ
อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เชิญได้นะคะเพราะว่าเนื่องจากตอนเช้าเนี่ยทาง
ค่ะ
ฝ่ายทางกองทัพบกเนี่ยค่ะภารกิจค่อนข้างเยอะเราจะทำบุญเนี่ยเราก็อยากจะมีส่วนร่วมกันทั้งหมดนะคะเราก็เลยขอเป็นเพลค่ะค่ะ
อืม ส่วนรายละเอียดนะคะสำหรับกิจกรรมทั้ง
ค่ะ
4 วันที่คุณอรศรีได้บอกไปแล้วว่า
ค่ะ 3 วัน
4 5 ขออภัยค่ะ 3 วันนะคะวันที่ 4 วันที่
ค่ะ 4 5 6 ค่ะ
5 วันที่ 6 เนี่ย
ค่ะ
รายละเอียดมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะสำหรับกิจกรรมเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้แค่คร่าวๆเท่านั้น
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงไฮไลท์ของงานนี้ค่ะพ่อของชาติพ่อของฉันชาติของเราไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดอยู่ที่ไหนรวมไปถึงความร่วมมือในการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้ของชุมชนบางลำพูค่ะต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆได้รับการสนับสนุนนะคะจากหลากหลายภาคส่วนนะคะก็เดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ